กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เออเจริญพรเจริญพร
ครับผมโอ้พระอาจารย์ติด งานหลายงานเหรอครับ
ติดธุระ รายงานธุระยาว
โอ
ไป้เผาศพหลวงปู่ทองคำกลับมาเมื่อวานก็ยุ่งทั้งวัน
ครับผม
ก็นิมิตดีนะ
โอ้นี่มีอีกเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ คือที่ที่ที่เราทำคลิปกันคลิปคลิปก่อนนะครับเนาะที่ที่ไปทำอยู่ที่วัดนะครับผมผมผมขอจะอ่าอยากจะสอบถามพระอาจารย์นะครับผมว่าเลขสูตรเนี่ยที่พระอาจารย์ให้ผมมาเนี่ยคือ
ใช่ใช่ อืม ใช่
ไม่เคยให้ใครเลยเหรอครับผม
ส่วนมากนี่
ครับ
ไม่ไม่ไม่เคยให้ใครนะ
ไม่เคยให้ใครเลยเหรอครับแม่นไหมครับสูตรนี้ครับผม
แม่นแม่นแล้วก็ แม่นแต่ไม่เคยให้ใครนะ
ไม่เคยให้ใครเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้แสดงว่าทางช่องนี้โชคดีเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ไม่เคยให้ใครเลย ใช่แล้วก็
โอ้ สาธุครับ
คือ หวยนี่
ครับ
เอาเอาเอาไปเลยนะได้งั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายนี่คือชุดเน้นเหรอครับพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาปากกาแป๊บหนึ่ง
ชุดนี้นะ
ชุดเน้นชุดชุดที่ว่าที่เข้ามาแปดงวดใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่เข้ามาแปดงวดอันนี้งวดที่เก้านะ
งวดนี้งวดที่เก้าใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็นชุดเน้นนะครับผมชุดเน้นของพระอาจารย์เนาะตอนแรกจะไปหาปู่ที่วัดนะครับผมก็กลัว ติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้ไปขออนุญาตโทรนะครับเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ ได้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 โทรได้นะ
ครับครับผม อ่า เป็นเป็นเลขสูตรหรือเลขนิมิตครับผม
เลข เลขนิมิตนะ
เลขนี้
เลขนิมิต
อ๋อครับผม ครับมีตัวไหนบ้างครับ
เลขนิมิตนี่มี
นิมิตว่าจั่งใด
เอ่อ
มาถามเพิ่น
เจ็ด เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ใช่เจ็ดเจ็ดสี่นะ
เจ็ดเจ็ดสี่
สามตัว ใช่เจ็ดเจ็ดสี่
โอ้ ครับ
แล้วก็ เจ็ดเก้าสี่
เจ็ด เก้าสี่ครับผม
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ด หนึ่งสี่
ตัว ตัวเด่นนี่ คือ เจ็ดเก้าสี่นะตัวเด่นนะ
เจ็ดเก้าสี่ ครับผม
ตัวเด่นแล้วก็ อ่า มัน บนนี่มัน มันจะมี เอ่อ สำรองนะ
อ่าชุดชุดรองชุดรองใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ชุดชุดรอง เผื่อมันอันนั้นออก
ครับ
สามสี่
สามสี่
หกสี่ศูนย์สี่
หกสี่ ศูนย์สี่นี่คือชุดรองบนใช่ไหมครับ
ชุดใช่บนบนคือหวย หวยมัน ชุดรองบนนะ
ครับผม
แล้วก็ไอ้ ห้าสี่
ห้าสี่
ใช่คือ หวยนี่
ครับ
ซื้อบนซื้อล่างเลยนะ
ครับผมบนล่างเนาะ
ใช่หัว หวยนี่บนล่างแต่แต่ที่ว่าไอ้
ครับ
ตัวเด่นคือสามตัวนะ
ครับผมตัวเด่นคือเจ็ดเก้าสี่ใช่ไหมครับ
ใช่เจ็ดเก้าสี่แล้วก็ เอ่อเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่เนี่ยตัวรองนะ
ครับผม
แล้วก็วิ่งสี่บนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งสี่บนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ใช่ใช่ สี่บนล่างแล้วก็หวยงวดนี้ถ้าไม่ติดสี่คือ คือก็เจ้ามือป๊อกนะ
<laughs>
มั่นใจมั่นใจเพราะว่างวดที่แล้วก็หกบนหกล่างนะ
โอ้งวดที่แล้วบนล่างครับผม
พลาด ใช่บนล่าง
งวด งวดนี้งวดที่เก้าใช่ไหมครับ
ใช่งวดงวดที่เก้านะ
โอ้ งวดที่เก้า
งวดที่เก้า
ครับ
ใช่
ก็คือว่าเป็นเลขนิมิตเนาะพระอาจารย์เนาะ
เลขเลขนิมิตแต่
ครับ
งวดนี้ มันจะมาบนทั้งบนทั้งล่างสี่นะ
ครับ มันตรงกับเลขสูตรเราไหมครับผม
เราก็ตั้งให้ มันมันก็ตรงกับเลขสูตรอยู่แล้ว
โอ
ตามที่นิมิตนะ
้ครับผม
ไม่พลาดไม่พลาด
เลข
ถ้า
เลขสูตรนี่เคยพลาดไหมครับ
เลขสูตรเลขสูตรก็ไม่เคยพลาดนะ
โอ้ครับ
เออ เลขสูตรก็ก็ไม่เคยพลาดแล้วก็ นิมิต นิมิตเห็น โยเอ่อตั้งแต่ต่องวด โยมผู้หญิงสามสี่คนมามาสี่คนมาใส่ชุดขาว
ครับ
มากราบที่กุฏิเออมามาหา ฝันสามสี่วันติดต่อกันก็เลยโอ้มาล้านเปอร์เซ็นต์สี่
อืม
อย่างเงี้ย ตามที่นิมิตนะ
ก็คือ
เราก็เราก็จับตัวนั้นตัวนี้ใส่ว่าเออถ้าผู้หญิงหนึ่งคนก็หนึ่งสี่
ครับ
แล้วก็ พระนี่ พระก็เราก็เราก็ ตีไปอะไรไปแล้วก็ก็เลย เราก็เราอย่าโลภคำว่าอย่าโลภนี่เรา
ครับ
เราซื้อสองตัวบ้าง
ก็คือว่าสามตัวนี้ให้ตัดสองตัวด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่เผื่อซื้อสองตัวด้วยเผื่ออะไรกับว่ามันไม่แน่นอนนะ
อืม
สามตัวก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอย่างเงี้ยแต่แน่ๆนี่ สองตัวนี่ก็ นั่นแหละ
สามตัวนี้กลับด้วยไหมครับผม
เราก็ ไม่กลับนะตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเจ็ดเก้าสี่ก็คือเก้าเจ็ดเก้าสี่ตรงๆเลย
ตรงๆเลยนะ ใช่ใช่ใช่เจริญพรเจ็ดเก้าสี่ตรงๆเลย
อืม
งวด นี้ ได้ทรัพย์กันงวดหน้าถึงว่ากัน หวยออกสองวัน สองสามวันปู่จะนิมิตเลยนะ
โอ้
ต่อกันเลยเพราะว่า
พูดปานเลขสูตรเลยเนาะ
ภูมิ ภูมิภูมิเขาให้นะ
โอ้ครับผม
ภูมิที่นี่ให้เพราะว่าวัดมันเป็นติดป่าช้าไงวัดป่าช้ามันป่าช้าแล้วก็อยู่ที่นี่สามร้อยกว่าไร่มันมี สามหมู่บ้านของเขา
ครับ
ที่นี่มันก็เลยภูมิให้ขลัง
โอ
ส่วนมากจะเกี่ยวกับโชคลาภนะ
้ จะเกี่ยวกับโชคลาภใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ก็มีพระโทรมาอะไรมาก็มีโทรมาถามมาอะไรก็บอกว่า คือคือไม่ให้ให้จะให้เฉพาะโยม
โอ้แต่แต่ว่าทางช่องถือว่าโชคดีครับผมโชคดีตรงไหนคือได้เลขสูตรพระอาจารย์นี่แหละครับผม
เพราะว่า อืมนี่แล้วนี่แล้ว
อืมก็ เออผมก็จะไปถ่ายเอกสารไว้ถ้าเกิดเลขมาสี่ผมก็จะเอาตัวสี่แหละครับไป ที่พระอาจารย์ส่งให้นะครับผม
ใช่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  คือ
อืม
คือไม่พลาดเลยนะ
ครับ
ไม่พลาดเลย
โอ้
ไม่พลาดนะ
คือคือไม่พลาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่พลาดเลย
แต่ว่าเราเราต้องมีต้องจับเลขเลขวิ่งที่ใครวิ่งแม่นๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ได้ได้ได้
โอ้ครับผม
ได้ แต่แน่ๆ
ก็
ไอ้ ที่ให้เป็นมันจะเข้าบนล่างสี่นะ
ครับผม
มาแน่ เราก็คล้ายๆว่า บางคนบอกว่าหวยออกก็นี่ไอ้เขาแล้วแต่เขาแต่แต่แน่ๆให้ติดสี่ด้วย
ติดสี่ด้วย
นะ ก่อนนะ คือหวยบนล่างนี่เขาให้มีเลขสี่ติดนะ
ขอก็คือว่าวิ่งสี่เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ก็บนล่าง
ครับผม
แล้วก็ถ้าจะคู่ก็เหมือนให้ไปนั่นแหละนะคู่นั่นแหละนะ
ครับครับ ครับผมเอาต้องขอกราบขอบคุณ
อ่าเจริญพรนะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะ
สาธุครับอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพรเดี๋ยวทำธุระก่อนนะ
ครับ ครับผม ครับก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางของ ปู่ธุดงค์นะครับ ปู่ธุดงค์ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับมองเห็นไหมเนาะ เอา มืดไหมนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับของพระธุดงค์นะครับผมพระธุดงค์วิ่งสี่นะครับ เอฟ ซี ครับวิ่งสี่นะฮะสามตัวมีเจ็ดเจ็ดสี่กับ เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับชุดเน้นนะครับส่วนเจ็ดหกสี่มาจากไหนคือกลับหัวให้นะครับเนาะกันพลาดไว้นะครับ เอฟ ซี ครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ช่องจริงไม่มีขายหวยปรับเว็บการพนันนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ